พ่อ เอ้ยกลับมาเหรอ
เออกลับมานานแล้ว
แล้วพ่อนั่งขยับมุกทำไมน่ะ
ก็พ่อจะเซ็ตผมอ่ะ
มันต้องเสร็จแล้วมั้งแกหัวงอกขนาดนั้นแหละ
ก็นิดนึง
เดี๋ยวผมจะลงไปกินข้าวนะ
เออซื้อข้าวมาฝากพ่อด้วยแล้วก็อย่าลืมกินยานะแก้หอบหืดอ่ะ
ครับ
พักนี้ไม่เห็นกินเลย
ได้ครับ พ่อทำอะไรอ่ะ
เปล่าลูก พ่อไม่ทำอะไร
เอาข้าวพ่อ
ขอบใจลูก
เฮ้ย
ไหวไหมลูก
พ่อท้องเสียซื้อยาให้หน่อย
เออรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ฮัลโหลที่รัก อ๋อ ว่างอยู่จ้ะ ตอนนี้ไม่มีคนไข้ในร้านเลยจ้ะ โอเค เป็นไรเหรอ ไม่สบายเหรอ อ๋อ กินข้าวเยอะๆนะ แล้วก็กินยาด้วย มีอะไรปรึกษาได้ มีแฟนเป็นเภสัช อะไรนะสงสัยการบ้าน อ๋อการบ้านยังไม่ทำอ๋อเดี๋ยวพี่กลับไปสอน เดี๋ยวพี่กลับไปสอนจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกินน้ำกินข้าวทานยาด้วย
หมอครับเอายาแก้ท้องเสียให้ลูกหน่อยครับ
อ๋อจ้ะที่รักฮะอะไรนะ
ยาแก้ท้องเสียให้ลูกครับ
โอเคโอเค อ๋อจ้ะที่รัก อ๋อตอนนี้มีคนไข้อยู่อะจ้ะพอดีป่วยหนักมากสงสัยจะเป็นวัณโรคหรือเปล่าอะไรสักอย่างจ้ะ เดี๋ยวแต่พอดีกำลังจ่ายยาอยู่จ้ะอะไรนะ มีปัญหาเรื่องสิวเหรออ๋อก็เป็นเงี้ยแหละปัญหาธรรมดาของวัยรุ่นน่ะเดี๋ยวสิวก็คงจะหายแล้วล่ะยังไงก็ปรึกษาพี่ได้เพราะพี่เป็นเภสัชกรอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออ๋อ ท้องเสียด้วยเหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ทั้งหมด100 บาทครับ อ๋อจ้ะจ้ะอ๋อท้องเสียเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาพี่ก็ได้คืนนี้
เอายา
ขอบคุณครับ พ่อ
เป็นไรลูกไหวไหมเนี่ย
เป็นไร
เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย ไปโรงพยาบาลกันดีกว่าไป ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
หมอคะ มาดูคนไข้หน่อยค่ะ คนไข้เป็นหอบหืดแล้วกินยาซิโปรฟล็อกซาซินเนี่ย แล้วเกิดอาการช็อกขึ้นมาค่ะ
เหรอ งั้นคุณไปตามเภสัชมาสิ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
มีอะไรครับหมอ
คนไข้คนนี้ครับเขาเป็นหอบแล้วได้รับยาซิโปรฟลอกซาซินเข้าไปแล้วเกิดอาการช็อกมันเกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อ ผมว่าอาจจะเป็นไปได้ที่คนไข้กินยาทีโอฟิลีนอยู่นะครับ แล้วซิโปรฟล็อกซาซินน่ะมันไปยับยั้ง CYP ทำให้มันเป็นการเสริมฤทธิ์ของทีโอฟิลีนนะครับทำให้เกิดอาการใจสั่นและช็อกหมดสติคลื่นไส้อาเจียนได้ครับ
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณครับ ลูกผมจะเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวก่อนเป็นไร
ลูกผมจะปลอดภัยไหม
เป็นไรมากไหมเนี่ยไม่ต้องเศร้านะเรามีนารูโตะเล่มนะ
หมอครับ ลูกผมปลอดภัยไหมครับหมอ หมอเอาไหมครับหมอ
พวกคุณไปจับคนบ้าใส่เสื้อกาว หมอนี่หมอ
หมอครับลูกผมปลอดภัยไหมครับ
คุณเป็นคุณพ่อของคนไข้ที่หอบและช็อกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หมอลูกผมเป็นไงครับ บอกผมสิครับ ลูกผมปลอดภัยใช่ไหมครับ
ลูกคุณหายแล้ว
หายแล้ว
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 เออลูกคุณหายแล้ว
หายได้ไงครับ
คือจริงยาที่ลูกคุณกินไปเนี่ยครับยาทีโอฟิลินกับซิโปรฟล็อกซาซินเนี่ยมันเกิด interaction กันมันตีกันแล้วตอนทำให้ลูกคุณเนี่ยใจสั่นแล้วก็ช็อกไป แต่ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอ ขอบคุณครับ
ของเล่นของเล่น
ไปไหน